สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป AdsUnion นะครับมาดูกันว่าถ้าสมัครเล่นฟรีเนี่ยสายฟรีเนี่ยจะใช้เวลากี่วันนะครับถึงจะถอนได้นะครับสำหรับคนที่เล่นฟรีนะครับสมัครใหม่เนี่ย จะได้เครดิตฟรี 1,000 นะครับ อันนี้เราก็ติดต่อในส่วนของแอดมินนะครับ แอดไลน์ไปแล้วก็ขอรับเครดิต 1,000 นะครับก็จะได้มา แล้วก็ในส่วนของการถอนเนี่ยมันต้องถอนขั้นต่ำก็คือ V1 นะครับก็คือต้องสะสมตัวเนี้ยให้ถึง 5,000 นะครับแล้วก็จะถอนได้วันละ 350 นะครับ ทีนี้สายฟรีจะใช้เวลากี่วันนะครับสมมติ V1 เนี่ยมันจะได้แค่ไม่ใช่ดิ เครดิต 1,000 เนี่ยมันจะได้วันละแค่ 18 บาทนะครับวิธีการทำงานยังไงนะครับก็เข้ามาในส่วนของห้องโฆษณาตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราต้องทำยังไงก็เริ่มดูโฆษณานะครับเนี่ย เริ่มดูโฆษณาวันหนึ่งจะมีแค่ 20 ครั้งนะครับอันนี้ผมดูไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนคนที่เล่นที่ได้เครดิตฟรีเนี่ย จะดูได้แค่วันละ 18 บาทถึง 20 บาทนะครับแต่ละวันนะ ถ้าถามว่าผมเฉลี่ย18 บาทแล้วกันจะใช้เวลากี่วันนะครับถึงจะถึง 5,000 นะครับถึงจะถอนได้นะ เราก็มาคูณดูนะครับ เพราะว่าเราได้เครดิตอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวนี้นะได้ 1,000 นะครับซึ่งขาดอีก 4,000 ถึงจะถึง 5,000 นะครับ4,000 ตั้งปุ๊บ แล้วทีนี้หารด้วย18ก็คือเราได้วันละ18นะ โอ้โห222 วันนะครับโอ้โห7 เดือนกว่านะกว่าจะได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แล้วทีนี้เราจะดูได้ไงว่าจะเป็น V เนี่ยก็เข้ามาในยกระดับนะครับ นี่อันนี้ของผมถ้าจะขึ้น V2 เนี่ยผมขาด 9,000 นะครับ ก็ขาดค่อนข้างเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ เติมค่อนข้างสูงนะมี 5,000 20,000 50,000 100,000 แล้วก็ 200,000 โอ้โหค่อนข้างแบบ อย่างเยอะ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ ถ้า V1 เนี่ยถอนขั้นต่ำวันละ350นะครับ ได้เดือนหนึ่งก็ประมาณนี้เลยส่วน V2 เนี่ยถอนวันละ 1,600 นะ V3 ถอนละวันละ 4,500 นะครับ V4 วันละ 9,400 นะ V5 เนี่ยถอนวันละ 20,000 นะครับ ซึ่ง การลงทุนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะครับ ตัวนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยก็เติมไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวผมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ครับตอนนี้ยอดสะสม 10,000 นะก็ขาดอีก 10,000 มันก็จะเป็น V2 นะครับก็จะถอนได้วันละ 1,600 ตอนนี้ผมถอนได้วันละ350นะครับ ซึ่งผมก็เล่นมา3 อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็กำลังจะเข้าอาทิตย์ที่4นะ ก็สะสมมาเรื่อยนะแต่ว่าไม่คิดว่ามันอัปเดตมามันจะราคาสูงขนาดนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการถอนนะครับ การถอนเนี่ย ผมก็ถอนวันละ350นะครับ เนี่ยตอนแรกผมก็ถอนวันละ130นั่นแหละ ก็ตอนนี้ครับอันนี้ถอนครั้งแรกเมื่อวันที่8นะครับวันที่8มิถุนายนนะครับอีก6วันนี้ก็ครบเดือนละ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีช่วงนึงที่มันตกยอดตกไปนะครับมันตกไปจาก V2 เนี่ยมันขาดประมาณ70 บาทเนี่ย ตกไป V1 นะ ผมก็อัพขึ้นมาเหมือนเดิมก็เติมวันละ เขาเรียกว่าอะไร V2 เหมือนเดิมได้วันละ130ทีนี้ผมเล่นไปสักพักมันก็น่าจะได้อยู่ก็เลย จัดไป V3 นะครับ V3 ตอนนั้นนะครับ ซึ่งวันละ150 บาท ก็เติมมาเรื่อยอันนี้ก็ถอนมาทั้งหมด10 กว่าวันนั่นแหละ ของผมนี่ก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับแล้วก็ได้กำไรละ คือสะสมไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างสูงนะราคานะครับ 5,000 เนี่ยเรา ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้ามีตังค์นี่ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะแต่ว่าตัวนี้ผมอัพไปเรื่อยจาก V1 มา V2 แล้วก็เล่นตัวนี้ไปเรื่อยนะครับดูจากโฆษณาเนี่ยมันจะสะสมไปเรื่อยเนี่ย แล้วเราก็ จากการเชิญเพื่อนด้วยนะครับก็เลยอัพเป็น V3 นะ แต่ว่าตัวนี้ V4 ก็ห่างกันอยู่ครึ่งๆนะครับตอนนี้ยอดสะสมผมอยู่ที่ 10,000 นะ ก็ขาดอีก 10,000 ก็จะครบเป็น V2 นะครับ แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าจะเชิญเพื่อนยังไงนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคนสายฟรียังถอนได้นะแต่ว่าตอนนี้ต้อง V1 ขึ้นไปถึงจะถอนได้แล้วดูโฆษณา วันละ20 ครั้งนี่222 วันนะครับก็ใช้เวลาเยอะนะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนี่ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับเปลี่ยนยังไงเชิญมาปุ๊บเราจะได้คะแนนเลยไหมหรือว่ายังไง ก็ยังสับสนอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนของAdsUnion นะครับก็ตัดสินใจกันดูดีๆนะครับ ของผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็จะเล่นไปเรื่อยคือผมอยู่ทุนละผมก็จะถอนกำไรไปเรื่อยแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงนะครับ ของผมเนี่ยมีกำไรละถ้ามันบินวันไหนก็ไม่เป็นไรของผมไม่ซีเรียสละ แต่ว่าคนที่ลงทุนใหม่เนี่ยก็อาจจะซีเรียสลองศึกษาดีๆนิดนึงนะครับแต่ในส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอยู่อย่างต่ำเนี่ย 3-4 เดือนเพราะว่าสายที่เล่นฟรีเนี่ยต้องใช้เวลาต้อง 6-7 เดือนนะครับ 7 เดือนกว่านะ คือเขาจะให้คนที่เล่นฟรีดูโฆษณาไปเพื่อจะสะสมถึงนะ คนที่ เติมเงินไปก็เขาก็รับไปเรื่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดีๆนะครับในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ